สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยนะครับวันนี้ผมเอาพระผงของขวัญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำเป็นรุ่น1พิมพ์4มาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับพระเครื่องที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนต้นถึงหลักแสนกลางนะครับผมในความเข้าใจของผมนะครับพระของขวัญรุ่นแรกเนี่ยจะมีด้วยกัน7พิมพ์นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับผมทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมบริเวณจุดสังเกตหน้านะครับบล็อกพิมพ์4นะครับปากน้ำรุ่นแรกนะผมจะดูนะครับบริเวณนะครับผมตรงใบหูท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายตรงนี้เขาจะยาวกว่านะครับผมกว่ามุมฝั่งขวานะครับเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณด้านหน้านะครับพิมพ์4นะครับปากน้ำรุ่นแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงใบหูตรงนี้นะครับเขาจะยาวกว่ามุมฝั่งขวานะครับผมเห็นไหมเขาจะยาวลงมาถึงบริเวณตรงนี้เลยนะครับผมเป็นจุดสังเกตแรกนะครับในการพิจารณาของผมนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่2กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเกศท่านนะครับผมบริเวณตรงนี้จะเป็นเกศนะครับยาวนะครับผมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณจุดสังเกตที่2เนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณเกศท่านเนี่ยจะเป็นขีดนะครับนูนขึ้นมานะครับผมเป็นแท่งยาวๆลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตที่2ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่3กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นคอองค์พระนะครับผมเขาจะนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้2เส้นเลยนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงคอท่านนะครับผมจะมีเส้นลวดนะครับนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมเห็นไหมผมตะแคงให้ดูนะจะเป็นเส้นลวดนะครับโดดเด่นขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตที่3ในการพิจารณาของผมนะถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่4กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงนิ้วมือท่านนะครับผมตรงกลางนะครับผมมุมล่างเนี่ยเขาจะยาวนะครับโค้งนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะแต่ด้านนิ้วโป้งด้านบนเนี่ยเขาจะสั้นนะครับผมเส้นนิ้วเนี่ยเขาจะนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงกลางนะครับผมตรงนิ้วมือท่านเนี่ยบริเวณตรงนี้เห็นไหมครับเส้นลวดเนี่ยเขาจะยาวนะครับผมคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมบริเวณตรงนิ้วโป้งเนี่ยจะสั้นนิดเดียวลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตที่4ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่5กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงนิ้วมือท่านนะครับผมบริเวณตรงกลางนะจะมีนิ้วนะครับ3นิ้วนะครับคมชัดเลยนะครับผมแล้วบริเวณตรงนิ้วชี้เนี่ยเขาจะเฉียงลงมาเล็กน้อยนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงนิ้วท่านเนี่ยนะครับผมตรงเนี้ยจะมีนิ้วนะครับ3นิ้วนะครับนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมแล้วบริเวณตรงนิ้วชี้เนี่ยจะมีเฉียงนะครับออกมาเล็กน้อยนะครับผมอยู่บริเวณตรงนี้นะเป็นจุดสังเกตนะครับผมที่ 5 ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะครับพื้นผิวองค์พระกันบริเวณนะครับผมตรงพื้นผิวองค์พระนะครับผมลักษณะพื้นผิวองค์พระเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมแล้วก็จะมีเคลือบนะครับแลกเกอร์ลักษณะแบบนี้นะครับผมจดจำให้แม่นนะครับเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมแล้วบริเวณตรงใบหน้าท่านนะครับผมก็ต้องจดจำให้แม่นนะพระเครื่องที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยจะเป็นปากน้ำนะครับรุ่นแรกพิมพ์4นะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับลำตัวองค์พระนะครับผมลักษณะจุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาเท่านั้นนะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับตรงขานะครับผมองค์พระนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณตรงฐานนะครับผมองค์พระนะลักษณะนะครับเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับมุมด้านหน้าลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะด้านหลังกันจุดสังเกตด้านหลังนะครับจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณนะตรงยันนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายด้านบนนะครับตรงหัวยันตรงเนี้ยจะเป็นปลายแหลมนะครับคมลักษณะแบบนี้นะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณยันนะครับผมตรงมุมด้านหลังนะครับจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับตรงหัวยันตรงนี้นะจะเป็นปลายแหลมนะครับนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่2กันผมจะดูนะครับบริเวณนะครับอักขระนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายมุมล่างนะครับผมบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมครับจะมีเส้นลวดนะครับเป็นปลายแหลมนะครับเฉียงลาดลงมาลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณยันนะครับผมตรงมุมล่างฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงนี้เห็นไหมจะเป็นเส้นลวดนะครับปลายแหลมนะครับเฉียงลาดลงมาอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตที่2ในการพิจารณาของผมนะในความเข้าใจของผมเนี่ยด้านหลังเนี่ยยันนะครับผมจะมีบล็อกเดียวนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่3กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงปลายอักขระนะครับผมเขาจะเฉียงขึ้นไปนะครับผมสูงกว่าบริเวณตรงตัวอักขระนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมอักขระนะครับผมตรงมุมฝั่งขวานะครับตรงปลายอักขระเนี่ยนะครับผมเขาจะชี้เฉียงขึ้นไปนะครับผมสูงกว่าตัวอักขระนะครับผมอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมสูงกว่าเล็กน้อยนะครับผมในความเข้าใจของผมนะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่3ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่4กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดอักขระตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงปลายเนี่ยเขาจะเลยมานะครับผมเลยตรงตัวอักขระนะครับด้านบนกับด้านล่างนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมเส้นลวดอักขระนะครับมุมตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงนี้ตรงปลายเนี่ยนะครับเลยบนตัวอักขระนะครับด้านบนนะครับกับด้านล่างนะครับผมเขาจะยาวมาอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมตรงปลายเขานะเป็นจุดสังเกตนะครับผมที่4ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่5กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงอักขระนะครับผมตรงมุมฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงนี้นะจะมีก้อนนะครับลักษณะสามเหลี่ยมนะครับนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงอักขระนะครับผมตรงมุมฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงนี้ลักษณะจะเป็นสามเหลี่ยมลักษณะแบบนี้นะครับผมคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตที่ 5 ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะครับพื้นผิวองค์พระกันบริเวณนะครับผมตรงพื้นผิวองค์พระนะครับผมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมบริเวณตรงอักขระเนี่ยก็จะเป็นร่องน้ำนะครับลึกลงไปลักษณะแบบนี้นะครับผมจุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาของผมนะบล็อกด้านหลังเนี่ยรุ่นแรกนะครับในความเข้าใจของผมเนี่ยจะมีบล็อกเดียวนะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับอักขระนะครับผมตรงมุมล่างนะครับผมเห็นไหมจะเป็นร่องน้ำนะครับลึกลงไปนะครับผมจุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาเท่านั้นนะอันนี้ก็คือตรงมุมล่างเลยนะครับผมตรงองค์พระนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับไปดูนะครับผมบริเวณนะด้านข้างกันบริเวณนะครับผมด้านข้างนะครับผมลักษณะด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเรียบๆนะครับตึงลักษณะแบบนี้นะครับผมลักษณะของด้านข้างเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะอันนี้ก็คือมุมด้านล่างนะครับฝั่งซ้ายนะครับผมเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวามุมด้านบนบริเวณนะครับผมตรงมุมฝั่งขวามุมด้านบนเนี่ยด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมจะเรียบๆตึงๆลักษณะแบบนี้นะครับผมในความเข้าใจของผมนะแล้วก็จะมีเคลือบแฉลกลักษณะแบบนี้นะครับผมสีสันนะครับจดจำให้แม่นนะครับเป็นองค์ประกอบในการพิจารณาอันนี้ก็คือมุมนะครับฝั่งขวานะการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่อง
ถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ